ครับผมวันนี้ ที่สำนักงานของเรานะฮะทิชชู่หมดเราก็จะใช้ G-Card เนี่ยมาซื้อของครับเข้าไปใช้สำนักงานบ้านสำนักงานเราที่ร้านสุภัคนะฮะ ที่นี่ลำพูนนะจ๊ะลำพูนก็ใช้ G-Card ได้แล้วว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวไป
ตามมาเดี๋ยวไปช็อปกัน
อะไรได้เยอะแยะ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับเราได้ของที่เราจะเอาไปใช้ที่สำนักงานแล้วครับไปเลยจ่ายตังค์ G-Card ไปจ่ายตังค์กันครับ
บัตรนี้ใช้ 268 บาทค่ะ บาทเดียวเที่ยวทั่วโลก แต่ กินเที่ยวได้ทั่วโลก
ได้ของแล้วครับกลับบ้านกัน
โอเค
บ๊ายบาย
เยี่ยมมากค่ะ สุดยอด ของหวานได้ค่ะ